มันบ่บ่อ้วนละอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเช่นเคยค่ะสวัสดีตอนเช้า สายๆสักหน่อย น้องวายุของเรา หนุ่มน้อย หัวแดง หนุ่มน้อยผมแดง พ่อ เอฟ ซี ทักมาค่ะ
กินโพดแล้ว
พอดี แม่เพชรกับ เทวฤทธิ์เนาะว่าพ่อ เอฟ ซี อยากเห็นเล่นน้ำก็พอดีสระการบินไทยน้ำไม่สวยค่ะ ต้องของดไปก่อนเนาะ ไม่ใช่น้ำมูลเนาะเป็นน้ำสระการบินไทยเพราะว่าน้ำไม่ถ่ายเทเนาะ มันเขียวค่ะไม่กล้าลงน้ำสกปรก ค่ะสระการบินไทยของเรา นี่พ่อควานตาหนูเนาะ เก็บขยะให้น้องอยู่ น้องวายุ แม่ชื่อกลันเกลา ตัวนี้เทวฤทธิ์เพื่อนบ้านของแม่เพชร อยู่ใกล้ๆกันค่ะ วันนี้พ่อควานจะเอาวายุไปปลูกหญ้าว่าอย่างนั้นไม่มีใครดูแลเนาะถ้าปลูกทิ้งไว้ เหมือนแม่เพชรของเราก็ไปปลูกหญ้าให้เจ้าของกินเหมือนกัน พ่อควานเอาไปปลูกไว้ที่แปลงหญ้าก็ปลูกหญ้า ตัวนี้พ่อควานก็จะปลูกทิ้งไว้เนาะตาหนู ก็จะปลูกหญ้าเหมือนกันค่ะช่วงนี้เป็นฤดูฝน เราต้องปลูกหญ้าเนาะ เพื่อให้น้องๆช้างได้กินค่ะ เพราะว่าถ้าแล้งก็ตาย เหลือน้อย นี่ค่ะเป็นบ้านเนาะวันนี้เป็นที่พักของโครงการค่ะ น้องวายุของเรา ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ เอามาได้สองวันแล้วค่ะ นี่ค่ะที่พัก น้องวายุกับ พี่ชายของเขาเนาะ เทวฤทธิ์ นี่ค่ะ เป็นเป็นพลายเนาะเป็นช้างงา ใต้ร่มไม้ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนค่ะฝนก็หยุดไปประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ สงสัยจะแล้งค่ะ ช่วงนี้เนาะ ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ น้องวายุของเรา หนุ่มน้อยหมวกแดงผมแดง ผิว ขนของเขาจะสีแดงค่ะนี่เพราะว่าไม่ใช่ควันของเขาเนาะถ้า เข้าใกล้ได้ก็จะพาไปดูเนาะ ไม่กล้าเข้า เพราะว่าต้องควานของเขาอย่างเดียวค่ะ หนุ่มน้อย ผมแดง พ่อ เอฟ ซี ทักมาว่าหนุ่มน้อยผมแดงเนาะ ก็แดงจริงค่ะ ขน ขนที่หัวของเขามันจะเป็นสีแดง สีน้ำตาล น้ำตาล ข้างหลังก็จะเป็นที่ว่างเปล่าค่ะ เพราะว่าปลูกหญ้าหลายปีแล้ว หญ้ามันตายหมดแล้วค่ะ ว่ามันฤดูแล้งมาสามปีแล้วค่ะ ก็ไม่เหลือเนาะ น้องช้างก็ เอาไปผูกที่บ้านของ เขาเนาะ บ้าน บ้านยางเนาะ เพราะว่า เขาจะเอามาเป็นบางครั้ง อนุจะเอามาเป็นบาง บางวันค่ะ บางวันก็ไม่มา ก็จะไปผูกริมแม่น้ำมูลให้เล่นน้ำมูลบ้าง ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ถ้าน้องอยู่อย่างนี้ก็หงุดหงิดเหมือนแม่เพชรค่ะ ต้องเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ น้องช้างของเราเนาะ อยู่กับที่ก็ยากค่ะ เปลี่ยนอาหาร ดูน้องวายุ โยกเข้าไป เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปปลูกหญ้าแล้ววายุ แม่ควานไม่มีอะไรให้กินกล้วยก็หมดแล้ว นี่ค่ะ น้องเขาจะกิน ที่เราปลูกทิ้งไว้เขาเรียกบาน่าค่ะ เป็นหญ้าอย่างนี้ กิ่งไม้ก็ กิ่งไม้อ่อนๆเนาะ เพราะว่าเป็นช้างเด็ก กล้วย กล้วย กินกล้วย เช้าเย็นเนาะ พี่กับน้องหันหน้าใส่กันแล้ว ดูพี่กับดูน้อง ค่ะ ถ้าเข้าไปไปใกล้ๆก็จะเต้นใส่เนาะ วายุ หนุ่ม หนุ่มหัวแดงว่าอย่างนั้น พ่อ เอฟ ซี ตั้งให้หนุ่มหัวแดง น้องวายุของเรา นี่ค่ะ ตอนเช้าแต่แต่ไม่เช้าเท่าไหร่สายๆนิดนึงเนาะ ถ้าพ่อควานไม่อยู่ก็ไว้เอาไว้เอาไว้ใต้ใต้ร่มไม้เนาะพ่อควานไม่อยู่ก็ไว้อย่างนี้เลยค่ะ พอดีแม่ควานก็พูดติดขัดเนาะ พูดพูดจะไม่คล่องเท่าไหร่เนาะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แม่ควานของเรา การพูดไม่คล่องค่ะ ก็มีตกบ้างค่ะ ดูงาน้อยๆของเขาเนี่ย งาเขาที่เพิ่งจะออกค่ะวายุ ยาวเป็นยาวนิดนึงค่ะ สามปีค่ะแค่นี้ดูดู ดูดู เออ ถ้าควานไม่อยู่ก็แบบนี้แหละ น้องวายุของเรา เอาเข้าไป พี่ก็เอาใหญ่เลยค่ะน้องก็เอาใหญ่เลย ตอนกลางวันก็เอารถเข็นเนาะ เข็นไอ้น้ำไปให้กินที่ปลูกหญ้าเนาะต้องเข็นไปให้น้องเขากินนะ เพราะว่า ตัวเล็ก ตอนกลางวันเขาต้องกิน ค่ะตัวใหญ่ก็กินแต่กินไม่มากค่ะแต่ตัวเล็กจะชอบเล่นน้ำอากาศมันร้อนเนาะ ค่ะ ใส่รถเข็นไป พี่กับน้องผูกคอ เอาน้องผูกคอพี่ไปสบายเลยค่ะ ยานมปีที่แล้วค่ะน้องเข้าโรงเรียนเสร็จเรียบร้อย ดูเขาทำค่ะ หันหน้าไปหาคุณพี่ พี่กับน้องหันหน้าหากัน ค่ะก็ขอกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ เปิดช่องได้ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ แม่เพชรของเราแม่เพชรสายโยก เหมือนน้องวายุเลยโยกอย่างเดียว ไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ ไม่รู้เหนื่อยไหม พ่อควานก็เหนื่อยแทนเนาะพ่อควานแม่ควานก็เหนื่อยแทนโยกอย่างนี้แหละค่ะ หนุ่มผมแดงของเรา นี่ค่ะ มองดูสีแดงๆค่ะ ค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่เนาะ น้องวายุของเรา หันตูดใส่แล้ว ทำอะไร ดูดูขา ใช้ขาแล้ว ค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ คลิปหน้าคอยดูกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ